สวัสดีครับ วันนี้เพจเปิดโปงความจริงจะพาทุกคนไปติดตามเหตุการณ์ที่หลายคนกำลังจับตามอง อุบัติเหตุรถเก๋งตกคลองกลางดึกในพื้นที่อำเภอแปลงยาว ที่มีคำถามมากมายว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ รถเก๋งตกคลองแปลงยาวดับสองศพ เจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบหาสาเหตุจริง เหตุเกิดเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรารับแจ้งมีรถเก๋งเสียหลัก พุ่งตกลงไปในคลองริมถนนสาย สามห้าห้าหนึ่ง บริเวณแยกเกตเวย์หัวสำโรง แยกหนองปลาตะเพียน ใกล้วัดหนองปลาตะเพียน เมื่อเจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบพื้นที่จริง พบว่ารถยนต์จมอยู่ในน้ำลึก สภาพรถพุ่งตกลงไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีร่องรอยเบรก หรือหลักฐานที่บ่งชี้ว่าคนขับพยายามหลบหลีกแต่อย่างใด นักประดาน้ำต้องลงช่วยค้นหาและกู้ร่างผู้เสียชีวิต ผลการตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตสองรายในที่เกิดเหตุ ชายอายุประมาณ สี่สิบ ปี ตรวจพบเอกสารเป็นชื่อ นายรุ่งเพชรสุดกุล หญิงอายุประมาณ ห้าสิบสี่ ปี ติดอยู่ภายในซากรถ ต้องใช้นักประดาน้ำช่วยนำร่างขึ้นมา จากกระแสข้อมูลแรกเริ่มที่คาดว่ามีผู้ติดอยู่ในรถถึง สาม คน ล่าสุดยืนยันแล้วว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สอง ราย ไม่พบผู้รอดชีวิตหรือผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบอย่างละเอียด ทั้งจากกล้องวงจรปิด เส้นทางก่อนเกิดเหตุ สภาพรถ และพฤติกรรมการขับขี่ก่อนเกิดเหตุ ว่ามีเหตุปัจจัยใดที่ทำให้รถพุ่งตกคลองอย่างกระทันหัน โดยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้น ซึ่งเป็นคำถามสำคัญที่ต้องหาคำตอบ เราขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสองรายด้วยใจจริง และหวังว่าการตรวจสอบครั้งนี้จะทำให้ความจริงกระจ่าง เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์สูญเสียเช่นนี้เกิดขึ้นอีก ท้ายนี้ฝากติดตามเพจสำรองของเรา เพจเปิดโปงความจริง หากเหตุไหนจริง เหตุไหนปลอม เราจะนำเสนอให้รู้ก่อนใคร เพื่อให้สังคมได้เห็นข้อเท็จจริงที่ถูกต้องครับ